พี่น้องเอ้ย เฮือนผม อยู่กับแมว แมวหลายโตคัก <laughs> ดูครับ มีแต่ตัวสวยๆ เลย น้องเหมียว เออ อย่าร้อง กินข้าว กินข้าว กินเลย กินเลย เบิ่งครับ ดูครับ ดูครับ แพนด้า ตัวนี้ชื่อแพนด้า <laughs> บ้านหลังนี้เลี้ยงแมว กิน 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 อย่าไห้ลูก อย่าไห้ลูก โอ้ สดชื่นแน่ เมื่อคืนฝนตก ข้าวน้ำมีแฮงขึ้นแน่ แต่บ่มีน้ำครับผม เย็นๆ แน่มื้อนี้ บ่ฮ้อนคือซุมื้อ ฝนตกเมื่อคืนครับ แฮงเติบ